สวัสดีครับวันนี้เราจะวิ่งผ่านความเบื่อหน่ายเรื่องการออกกำลังกายนะครับอยากให้มาออกกำลังกายกับเราครับผมครับอาจารย์ต้นนะครับอาจารย์ชลชัยอนามนาถแล้วก็ Olunla นะครับก็อยากจะชวนพี่ๆน้องๆนะครับให้มาฟิตและฟันนะครับด้วยการที่เราจะใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะครับผมคิดว่าในแต่ละบ้านเราควรจะมีกันครับนั่นก็คือเก้าอี้ครับนะครับตัวนี้จะง่ายที่สุดแล้วเรามาออกกำลังกายกันนะครับว่าแล้วก็ชวนนะครับทุกท่านนะครับให้มาออกกำลังกายด้วยเก้าอี้กันครับเก้าอี้นะครับตัวที่เราจะใช้ในเรื่องการออกกำลังกายนะครับก็พยายามหาในตัวที่มั่นคงนิดนึงนะครับแข็งแรงนะครับอันที่สองก็คือพยายามหลีกเลี่ยงเก้าอี้ที่มีล้อนะครับนะมันจะทำให้เรามั่นใจในการออกกำลังกายได้ดีขึ้น ว่าแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับนั่งเหยียดยืดนะครับตัวตรงหลังตรงนะครับแขนสองข้างครับทิ้งลงด้านข้างลำตัวครับเหยียดแขนยืดขึ้นครับหายใจเข้าลึกๆนะครับดีครับ ลดแขนลงนะครับเราลองทำใหม่นะครับพยายามเหยียดยืดขึ้นนะครับ เหยียดขึ้นให้สุดนะครับหายใจเข้าลึกๆสลับหายใจออก ดีครับ เหยียดยืดขึ้นหายใจเข้าลึกๆนะครับเหยียดเท่าที่เราเหยียดได้ครับหลังเหยียดยืดนะครับลงมาดีครับอีกสักครั้งหนึ่งครับเหยียดยืดขึ้นหายใจเข้าลึกๆนะครับหายใจออกลดแขนลง ดีครับคราวนี้เรามาต่อด้วยนะครับเท้านะครับส้นเท้าวางแขนเหยียดยืดนะครับข้างเดียวกันครับสลับข้างครับ เท้าส้นเท้าวางแขนเหยียดยืดไปด้านหน้าใช่ครับดีครับค่อยๆวางนะครับ เข่างอเล็กน้อยนะครับเหยียดยืดส้นเท้าวางแขนเหยียดยืด ดีครับเหมือนเราเดินครับแต่เราอยู่กับที่ นั่นแหละครับใช่แล้ว ครับขออีกสักรอบหนึ่งครับ ส้นเท้าวางแขนเหยียด กลับมา ส้นเท้าวางแขนเหยียด กลับมานะครับ ท่าต่อไปนะครับคล้ายกันครับแต่เราจะยกแขนให้สูงขึ้นนะครับ ก้าวแขนเหยียดยืดยกนะครับลงนะครับ ก้าวแขนเหยียดยืดยกนะครับลงดีครับ สลับนะครับหายใจเข้าลึกๆสลับหายใจออกนะครับไล่ ดีครับหลังให้ตรงครับตัวตรง นั่นแหละครับดีแล้วนะค่อยๆตามมาครับ ก้าวเท้าสลับนะครับส้นเท้าก้าวเท้าสลับขอสักสองเที่ยวครับ นั่นละดีครับถ้าไม่มั่นใจนะครับมืออีกข้างหนึ่งประคองที่เก้าอี้ไว้ ดีครับอีกสักเที่ยวหนึ่ง นั่นละ โอเคครับท่าต่อไปครับพักเท้านิดนึงมือประคองนะครับที่ข้างเก้าอี้ได้นะครับยกเท้าข้างหนึ่งขึ้นครับหมุนข้อเท้าออกด้านนอก นะครับเขียนเป็นรูปวงกลมนะครับช้าๆ นะครับ ดีครับหมุนกลับครับช้าๆครับ นะครับ เราอาจจะลืมในเรื่องของการบริหารข้อเท้าด้วยการหมุนข้อเท้านี้มานานแล้วนะครับวันนี้ก็มาทำกันนิดนึงนะครับสลับข้างเหมือนกันครับยกขึ้นครับวาดวงกลมออกด้านนอกก่อนนะครับ หายใจเข้าสลับหายใจออก ดีครับหมุนกลับครับ นั่นนะครับใช่แล้วครับช้าๆครับ เท่าที่ได้ตัวตรงๆเอาละวางเท้าลงครับ นะครับจัดท่านะครับหลังตรงมือประคองได้นะครับค่อยๆยกเข่าขึ้นนะครับเหมือนเราเดินนะครับ วางนะครับยกเข่านะครับสลับ เวลายกนะครับเข่าให้ยกขึ้นตรงๆครับพยายามอย่าหุบเข้าด้านในหรือว่าแบะออกนะครับ ดีครับมืออาจจะประคองได้ครับ ครับบางท่านถ้าคิดว่าแน่ใจนะครับอาจจะเพิ่มนะครับมือวางไว้ที่หน้าขานะครับ ไล่ ถ้ายังไม่มั่นใจนะครับประคองจับไว้ที่เก้าอี้นะครับ อีกสักครั้งหนึ่งครับ ดีครับเท้าวางนะครับต่อไปนะครับเรางอส้นเท้านะครับเหมือนจะเข้ามาแตะที่เก้าอี้นะครับสลับข้างนะครับงอส้นเท้ามาด้านหลังครับนั่นละ เหมือนจะแตะเก้าอี้แล้ววางเท้าลงนะครับงอส้นเท้าเหมือนจะมาแตะเก้าอี้นะครับวางเท้าลงเราจะรู้สึกว่าออกแรงที่ต้นขาด้านหลัง ดีครับใช่ครับ งอ กลับมานะครับ งอ กลับมานะครับขอสัก2เที่ยว นะครับ ขออีกสักเที่ยวหนึ่งครับ โอเคครับเปลี่ยนท่านะครับต่อไปนะครับเราจะเตรียม ยืนนะครับ ค่อยๆมือใช้ประคองได้นะครับจับที่เก้าอี้หรือว่าที่หน้าขาก็ได้ครับถ้ายังไม่แน่ใจประคองที่เก้าอี้ก่อนครับนะครับลุกขึ้นยืนนะครับ ลงนะครับมือก็ประคองนะครับพยายามเหยียดนะครับศีรษะหลังสะโพกนะครับลดสะโพกลงนะครับเหมือนเดิมครับขึ้นมาก็เหมือนเดิมครับศีรษะหลังสะโพกเหยียดยืดขึ้นนะครับพยายามให้ศีรษะหลังสะโพกตรงนะครับลงนะครับ ตัวไม่งอนะครับขึ้นนะครับศีรษะหลังสะโพกขึ้นนะครับ ลงยืดอกไว้เหยียดสะโพกไปนะครับอีกสักเที่ยวหนึ่งครับเหมือนเดิมนะครับมือประคอง ด้านเหยียดยืด นะครับ ลง ดีครับต่อไปครับเราลุกขึ้นยืนนะครับ ไปอยู่ด้านหลังเก้าอี้ครับ นะครับหรือด้านข้างก็ได้นะครับใช้เขย่งนะครับจับ นะครับประคองนะครับ เขย่งเท้าครับยืนประคอง ดีครับขึ้นเท่าที่ได้ครับขึ้นแล้วเราเหมือนเราค้างไว้นิดนึงนะครับ ตอนที่เขย่งนะครับหายใจออกนะครับหายใจออก นะครับหายใจเข้าลดส้นเท้าลง หายใจออก หายใจเข้าครับลดส้นเท้าลงขึ้นเท่าที่ได้ครับอีกสักเที่ยวหนึ่งครับ ดีครับ โอเคครับมือประคองครับ ยกเข่าขึ้นข้างหนึ่งนะครับเข่าที่อยู่ด้านนอกนะครับ ลงวางที่พื้นครับ มือแค่ประคองพอนะครับ ขึ้น นะครับลงเวลายกเข่านะครับยกขึ้นเท่าที่ได้นะครับแต่ลองยกให้สูงนิดนึงนะครับประคองตัวไว้ทรงตัวไว้นะครับ ลงนะครับ ขออีกสักครั้งหนึ่งครับ ขึ้น นะครับ ลงโอเคครับเสร็จแล้วเราสลับข้างครับเหมือนเดิมครับนะครับมือด้านในประคองนะครับเท้าด้านนอกยกเข่าขึ้น นะครับวางลง นะครับขึ้น นะครับวางลงนะครับเวลาขึ้นเราอาจจะหายใจออกช่วย ลงหายใจเข้าลึกๆครับ อีกสักเที่ยวหนึ่งครับขึ้น ลงเอาละ ย้อนกลับมาครับ มือประคองนะครับ เท้าที่อยู่ด้านนอกเหยียดยืดยกเท้าเหยียดสะโพกไปด้านหลังครับ ลดเท้าลงนะครับช้าๆครับเหยียดยืดยกเท้าเหยียดสะโพกไปด้านหลัง นะครับช้าๆดีครับ เหยียดยืดยกเท้าเหยียดสะโพกไปด้านหลัง กลับมาหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเหยียดยืดยกเท้าเหยียดสะโพกไปด้านหลัง ดีครับ วางเท้าสลับข้าง มือที่อยู่ด้านในประคองครับ ขาที่อยู่ด้านนอกครับยกขึ้น เหยียดดันนะครับไปด้านหลังนะครับพยายามออกแรงที่สะโพกนะครับ เหยียดดันเข่าไม่งอนะครับ หลังนะครับพยายามให้ตัวตรงๆนะครับไม่ต้องงอหลังไม่ต้องเอ็นหลังนะครับ อีกสักเที่ยวหนึ่งครับ ดันเหยียดยืด เอาละนะครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับเรามานั่ง นะครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับการบริหารกล้ามเนื้อด้วยเก้าอี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการบริหารกล้ามเนื้อเรื่องของการทรงตัวนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำง่ายๆนะครับก็หลังจากวันนี้นะครับเราก็สามารถที่ดูย้อนหลังได้ไม่ว่าจะเป็นคลิปตัวนี้หรือว่าคลิปต่างๆนะครับที่มีหลากหลายนะครับก็ลองดูนะครับเลือกแล้วก็ลองทำนะครับฝึกเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ